ครับ สวัสดีครับ อยู่กับทีมงาน TruckExpert นะครับ วันนี้จะพามาชม รถ 6 ล้อนะครับ HINO รุ่น FC9J ABAHF นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 155 แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ถังกระบะดัมเหล็กนะครับ ก็จะเป็นตัว FC โฉมใหม่นะครับ ของทาง HINO เป็น FC Dominator 500 นะครับ ตัวนี้ก็ จะ มีความ ทันสมัยนะครับ เปลี่ยนแปลงมาหลายจุดนะครับ โดยเฉพาะด้านหน้าของชุด ไฟส่องสว่างนะครับ ก็จะมีไฟ daylight นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะ อยู่เป็นชุดเดียวกันนะครับ ส่วน กระจังหน้าก็ จะมีส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็น สี เงินนะครับ แล้วก็คงรูปลักษณ์ของ โลโก้ HINO นะครับ จะมาดูด้านข้างนะครับ ตัว FC9J นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ มาด้วย ยาง Bridgestone นะครับ ยาง 825 ก็ เป็น ส่วนต่างๆนะครับ ของหัวเก๋ง เป็น ชุด เปิดหัวเก๋งนะครับ ตัวนี้ก็จะมี คันโยกเปิดหัวเก๋งแล้วก็ ตัวสลักนิรภัยนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆ ก็จะอยู่ ด้านหลังหัวเก๋งนะครับ มีคำอธิบายต่างๆ การใช้งานนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะ มี ถังน้ำมันนะครับ ขนาดบรรจุ 100 ลิตร แล้วก็กาดข้างกันชนมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเฟืองท้าย ที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับของ HINO ก็จะเป็นเฟืองท้ายที่ แข็งแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วนของตัวถังก็จะมี กล่องเก็บเครื่องมือมาให้นะครับ ติดตั้งซุ้มล้อยางกันโคลนนะครับ กระบะเหล็กก็จะเป็น กระบะดัมเหล็กนะครับ เป็น คอกสองราวนะครับ ถอดประกอบได้ แล้วก็ฝาข้างก็จะเป็น ลอน ตะเกียบนะครับตัวนี้ ก็จะมีความ แข็งแรงนะครับ มีความสวยงามแล้วก็ ติดตะแกรงลงสีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับ ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นฝาข้าง2ตอนนะครับ ด้านท้าย สามารถเปิดได้อีก1ชั้นนะครับ แล้วก็มี เหล็กรางรถไฟนะครับรองรับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เปิดมาแล้วแล้วก็รองรับ ที่เหล็กรางรถไฟเหล็ก รางรถไฟนะครับ ด้านท้ายก็จะติดตั้งยางอะไหล่มาให้นะครับ แล้วก็เป็น ส่วนของไฟนะครับเป็นไฟ LED ไฟ เลี้ยวไฟ เบรกไฟถอยนะครับ ให้ติดตั้งมาให้ ครับ ด้านขวาก็จะ เป็น ฝาข้าง แล้วก็คอกสองราวนะครับสามารถถอดได้แล้วก็เป็นรอนตะเกียบ ติดตั้งซุ้มล้อมาให้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ติดตั้งมาให้2ลูกนะครับ แล้วก็ ชุด ถังลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบเบรกแล้วก็ระบบ เกี่ยวกับเกียร์ฝากนะครับเป็นยิง เกียร์ฝาก PTO นะครับ แล้วก็จะมี ชิ้นส่วนต่างๆนะครับของกองดักน้ำนะครับแล้วก็ การข้างการชนมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัว FC โฉมใหม่ก็ ดีไซน์มานะครับตัวกรองอากาศด้านข้างก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มีความสวยงามเพิ่มเติมมานะครับ ส่วนหัวเก๋งกับตัวถังเนี่ยก็ ติดตั้งสติกเกอร์นะครับตรวจสภาพกับขนส่งนะครับ ก็ติดทั้ง ด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมาดูตรงส่วนของ กระบะดัมนะครับก็ติดตั้ง ชัสซีเทียมแล้วก็ ไม้รอง ตัวกระบะนะครับ กระบอกดัมนะครับแล้วก็ ติดตั้งระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัว คาน ต่างๆนะครับของตัวถัง ก็ติดตั้ง มา แข็งแรงนะครับ มี บันไดขึ้นหัวเก๋งนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ครับเราก็จะมาดูภายในนะครับหัวเก๋งนะครับ ตรงประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะมี ข้อแนะนำต่างๆนะครับในการ ดูแลรักษายางนะครับตามขนาดของรถนะครับ ก็สามารถมาศึกษาข้อมูลตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ในการ ตรวจสอบการล็อกของหัวเก๋งต่างๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญของ FC ตัวใหม่ก็จะมีไฟ ส่องสว่างให้นะครับตอนเวลาแสงน้อยนะครับ ตัวด้านข้างนี้ ก็จะมี แผ่นเพลท ของ บอก รุ่นรถนะครับแล้วก็ ตัวหมายเลขชัสซีหมายเลขเครื่องนะครับตัวนี้ก็ เวลารถ เข้ามาซ่อมหรือว่า สามารถเช็คได้นะครับรุ่น ตามที่แผ่นเพจติดมานะครับ เวลาเราตรวจเช็คซื้ออะไหล่หรือซ่อมต่างๆนะ ก็จะได้มาดู ตัวรุ่นรถนะครับแล้วก็เช็คประวัติ ของเลขเครื่องเลขชัสซีได้นะครับ ในการ ซ่อมหรือว่า เปลี่ยนแปลงอะไหล่ต่างๆนะครับตัวนี้ ครับก็จะมาดูด้านบนหัวเก๋งนะครับ ส่วนต่างๆของ FC โฉมใหม่นะครับ ก็ปรับปรุงมาหลายส่วนนะครับ ตัว คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสี two-tone นะครับสีน้ำตาลดำ ดีไซน์มา ช่องแอร์ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับเป็นลาย Kevlar นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ ที่จุดบุหรี่นะครับติดตั้งวิทยุเครื่องเล่น CD MP3 มาให้นะครับ ส่วนด้านมุมตรงนี้ก็จะสามารถ เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ เพิ่มความสะดวกต่างๆมาให้นะครับตัวนี้ ก็จะ เป็นช่องเสียบแฟลชไดรฟ์มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ แล้วก็ติดตั้ง แอร์มาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ใส่นามบัตรนะครับ แล้วก็มี ช่องของสวิตช์ต่างๆนะครับที่สามารถเพิ่มเติมในการใช้งานของรถได้นะครับ ตรงด้านข้างนี้ก็จะ มีสวิตช์ที่ เปิดปิด PTO นะครับเวลาจะใช้งานดัมนะครับตัวนี้ก็ตั้งมาให้ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ มีถุงลมนิรภัย Airbag SRS นะครับทำงานควบคู่กับเข็มขัด นิรภัยนะครับ ส่วนด้าน ขวาก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟส่องสว่างนะครับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ ด้านซ้ายก็จะเป็น สวิตช์ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็เป็นเบรกไอเสียนะครับตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ดีเวลาลงทางชันหรือลงภูเขานะครับตัวนี้ก็สามารถดึงเข้าหาตัวโดยการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้ใช้ประมาณ 10-15 วินาทีแล้วก็เปิดปิดใหม่นะครับก็อย่าลืม ปิดนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ รถ ของท่านใช้งานได้ไม่สะดวกนะครับ ถ้าลืมปิดนะครับ แล้วก็จะมีเรือนไมล์ที่เป็นโฉมใหม่นะครับดีไซน์ออก มาใหม่แล้วก็เพิ่มส่วนของไฟดิจิตอลมาให้นะครับตัวนี้ ครับก็มีตัวเลขดิจิตอลแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ไฟโชว์ ต่างๆเวลา รถ ใช้งานนะครับก็ สามารถมาดูได้ ตามสัญลักษณ์ข้างบนนี้นะครับไฟแสดงไฟเตือนต่างๆก็สามารถมาเช็คได้ ตัว FC ตัวใหม่เนี่ยก็ จะมีที่ปรับ ไฟส่องสว่างนะครับสามารถปรับขึ้นได้5ระดับนะครับขึ้นลงได้ แล้วก็มีช่องว่างๆไว้ให้เผื่อจะมี ติดตั้งส่วนต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับภายหลังได้นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็จะมีไฟเพดานนะครับสามารถเปิดปิดเฉพาะฝั่งหรือว่าเปิดปิดอัตโนมัติเวลาเข้า หัวเก๋งมานะครับ ก็จะเป็นไฟโฉมใหม่นะครับ เป็นไฟ LED 2ฝั่งนะครับตัวนี้ ด้านบนก็จะมีที่เก็บ เอกสารได้นะครับเก็บของสองฝั่งซ้ายขวานะครับ กระจกของHINOนี่ก็จะเป็นกระจกนิรภัยนะครับตัวนี้ ก็ ส่วนกระจกมองข้างก็จะ มีพิเศษนอกเหนือจาก กระจกบานหลักซ้ายขวาแล้วนะครับ ของทางHINOก็ติดตั้ง กระจกบานเสริมมองซ้ายล่างนะครับมาให้แล้วก็บานเสริมกลม มองด้านหน้าหัวเก๋งนะครับจุดอับต่างๆนะครับก็สามารถ ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับตัวนี้ ส่วนของตัว FC โฉมใหม่นะครับ ก็มีเพิ่มเติมหลายอย่างนะครับ ตัว ที่นั่งก็เป็นดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับ 2ที่นั่งหลักแล้วก็ที่นั่งเสริม1ที่นั่งนะครับ แล้วก็จะ แถม ชุดเครื่องมือประจำรถมาให้นะครับแล้วก็ชุดแม่แรงนะครับ ตัวนี้ ก็จะติดตั้งมาให้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ ของทาง HINO เนี่ยก็ติดตั้ง GPS นะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นที่รูดใบขับขี่นะครับ GPS HINO Connect มาให้นะครับตัวนี้ โดย ติดตั้งแล้วก็ ส่ง สัญญาณต่างๆ ตรงกับ โดยตรงกับกล่อง ECU นะครับเรือนไมล์ก็จะ ตรงกับ ECU นะครับตัวนี้ทาง GPS ก็สามารถใช้งานได้ ทั้งทางแอปและทาง หน้าเพจเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับของ การใช้งานรถนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทางทีมงาน TruckExpert ก็จะ นำรถรุ่นต่างๆตัวถังแบบต่างๆนะครับ ครับก็รบกวน กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม